สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 14 สิงหาคม 2565 นะครับแป๊บๆเนี่ยนะก็จะมาครึ่งเดือนสิงหาคมแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดนึงครับว่าไทม์ไลน์โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นสำคัญเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเริ่มจากนะครับผมวันที่ 15 สิงหาคมเลยนะครับขออนุญาตเริ่มจากนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของวันที่ 15 ของเดือนเนี่ยก็ยังมีเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุนะครับที่มีรายได้น้อยนะครับผมนะที่จะได้รับสิทธิ์โครงการนะครับผมนะใครที่นะครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป วันพรุ่งนี้วันที่ 15 สิงหาคมเนี่ยครับก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ 50 บาทจนถึง 100 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของการรับเงินนะครับผมนะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับผมก็จะได้รับนะในเรื่องของการโอนเงินตัวนี้เข้าไปนะ50 ถึง 100 บาทนะครับผมสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรรับทราบนะครับแล้วก็สามารถที่จะสะสมไปในเดือนถัดไปได้นะครับนี่คือวันที่ 15 สิงหาคมนะครับรายการต่อมานะครับผมนะวันที่ 18 นะครับอันนี้ก็แน่นอนครับคนที่จะได้รับเงินคืนในเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับอีกหนึ่งรายการก็คือเป็นเงินค่าน้ำประปานะครับผมนะในส่วนของเงินค่าไฟฟ้าคืนเนี่ยนะครับก็ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็ใช้ไฟไม่เกินนะ315 บาทต่อเดือนนะครับและเงินคืนค่าน้ำประปานะครับไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับเหมือนกันนะก็ถ้าสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับก็จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทนะครับส่วนที่เกินจาก 100 บาทนะครับผู้ถือบัตรนะก็จะเป็นผู้ชำระเองนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับ ในส่วนของรายการต่อมานะครับผมก็วันที่ 22 นะครับก็สามารถที่จะได้รับนะครับในส่วนของเบี้ยความพิการนะครับ200 บาทอันนี้ก็แน่นอนครับผู้ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็จะได้รับนะครับในส่วนของ200 บาทนี้โอนเงินเข้าให้นะครับผมนะในวันที่ 22 นะครับสิงหาคมนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของนะครับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าสิทธิบัตรคนจนนั่นเองนะครับในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามที่แบ่งปันแล้วก็อัปเดตข้อมูลไปก็จะมีการเลื่อนนะครับลงทะเบียนนะครับในปี 2565 นะครับก็กลายเป็นเดือนหน้านะครับก็คือประมาณต้นเดือนก็คือ 5 กันยายนอันนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับผมนะก็จะต้องไปลงตามนะครับผมที่ทางด้านของนะครับกระทรวงการคลังกำหนดนะครับโดยรูปแบบคร่าวๆในการลงทะเบียนนะครับผมก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นธนาคารนะครับธกส.นะครับธนาคารออมสินนะครับหรือว่าธนาคารกรุงไทยรวมไปถึงหน่วยงานของรัฐนะครับที่เปิดพื้นที่ให้นะครับส่วนใครที่สามารถลงผ่านทางด้านของเว็บไซต์นะครับผมได้อันนี้ก็สามารถลงผ่านออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือเรื่องแรกของสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับต่อมาครับผมนะในเรื่องของเบี้ยยังชีพเพิ่มเติมของผู้สูงอายุอันนี้ก็นะครับยังมีการจ่ายให้อยู่นะสำหรับในเรื่องของการจ่ายเนี่ยนะครับก็แบ่งเป็น4กลุ่มนะครับซึ่งก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับในวันที่19สิงหาคมอีก1งวดเนี่ยนะครับผมก็คือวันที่19กันยายนเป็นงวดสุดท้ายนะครับในการโอนนะครับก็แบ่งเป็น4กลุ่มนะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วเดิมทีในวันที่10ในวันที่19สิงหาคมนะครับก็จะมีการโอนเงินนะครับกลุ่มอายุ 60 ถึง 69 ปีอันนี้ได้รับนะครับเบี้ยช่วยเหลือเพิ่มเติมเนี่ย100 บาทนะครับอายุ 70 ถึง 79 ปีนะครับก็จะได้รับเบี้ยเพิ่มเติมนะครับ150 บาทนะครับอายุ 80 ถึง 89 ปีได้รับเบี้ยเพิ่มเติมนะครับ200 บาทอายุ 90 ปีขึ้นไปนะเบี้ยเพิ่มเติมช่วยเหลือเนี่ยนะครับของผู้สูงอายุคือ250 บาทอันนี้ก็เป็นลักษณะของกลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับพิเศษนะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับผมนะก็เป็นการอัปเดตภาพประมาณนี้นะครับสุดท้ายนะครับในเรื่องของการแบ่งปันไทม์ไลน์นะครับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส5นิดหนึ่งก็จะเริ่มนะครับมีกำหนดนะในเรื่องของโครงการนะครับคนละครึ่งเฟส5ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังต่อไปนี้นะครับเริ่มจากวันที่15สิงหาคมนะครับผมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการเปิดให้ร้านค้านะครับผมสามารถที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้เพิ่มเติมนะใครที่เป็นร้านค้าแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนวันพรุ่งนี้ก็คือ15สิงหาคมเนี่ยก็สามารถที่จะลงทะเบียนร้านค้าเพิ่มเติมได้นะอันนี้ก็แจ้งกันนะครับในการลงทะเบียนนะครับท่านสามารถเข้าไปที่ www.konlakhrueng.com นะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มนะครับในหน้าแรกเลยก็คือเรื่องของการลงทะเบียนร้านค้าอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปในเรื่องของการนะครับลงทะเบียนร้านค้าเข้าร่วมโครงการในคนละครึ่งเฟส5นี้ได้สำหรับร้านค้าที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับวันที่17สิงหาคมนะครับผมนะก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนร้านอาหารเครื่องดื่ม ที่นะครับสมัครนะครับในส่วนของ Food Delivery Platform นะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับในเรื่องของการสมัครนะ Food Delivery Platform ในวันที่ 17 สิงหาคมได้นะครับและวันสำคัญเลยนะครับก็คือวันที่ 19 สิงหาคมอันนี้ก็จะมีในเรื่องของการเปิดรับลงทะเบียนนะฮะประชาชนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการนะอันนี้ก็แน่นอนครับมีสิทธิ์และมีจำนวนจำกัดนะใครลงก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนนะครับและต้องลงได้อย่างถูกต้องด้วยยังไงก็ไปดูวิธีการลงที่ช่องเรานะครับเดี๋ยวไงก็อาจจะขึ้นไว้ท่านสามารถที่จะไปดูคลิปนะครับเพิ่มเติมได้ว่าวิธีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะของการสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส5มีวิธีการอย่างไรนะครับก็มี3ส่วนใหญ่ๆครับท่านเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมเตรียมโทรศัพท์มือถือของท่านให้พร้อมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสำคัญมากๆในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ยส่วนที่2เขาให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถืออันนี้แหละครับเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะว่าจะต้องใช้นะครับรหัส OTP ทำการยืนยันนะครับหลังจากที่ท่านกรอกข้อมูลในส่วนที่3เสร็จนะอันนี้ก็ถือว่าวันที่19สิงหาคมนะครับผมก็จะรับลงทะเบียนหรือเปิดรับลงทะเบียนนะครับเคาะระฆัง6โมงเช้านะก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ผ่าน www.คนละครึ่ง.com นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะของวันที่19สิงหาคมนะครับและวันที่25สิงหาคมนะครับก็ปิดรับการเปลี่ยนแปลงโครงการสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส5อันนี้ก็แน่นอนครับว่าในส่วนของนะครับคนพิเศษหรือนะครับความหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเดิมทีเนี่ยท่านก็จะได้นะครับในการโอนเงินเข้านะครับผ่านบัตรประชาชนแต่ถ้าท่านลงทะเบียนเนี่ยท่านประสงค์อยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นมาสมัครผ่านเว็บไซต์นะครับโดยการใช้สิทธิ์เนี่ยผ่านนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังก็สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าวันสุดท้ายของเขาก็คือวันที่25สิงหาคมนั่นเองนะครับในวันที่1กันยายนนะครับผมก็จะเริ่มใช้สิทธิ์นะอันนี้ก็ดูดีๆนะครับผมแล้วก็วันที่14กันยายนก็จะเป็นวันสุดท้ายในการใช้สิทธิ์ครั้งแรกย้ำอีกครั้งนะพอท่านได้รับสิทธิ์แล้วไปติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันตัวตนยืนยันบัญชีชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะต้องใช้นะครับครั้งแรกนะภายในวันที่14กันยายนนะมิฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะนะถือว่าสละสิทธิ์ละกันนะครับและที่สำคัญนะครับเขามีในส่วนของ SMS ยืนยันด้วยว่านะครับท่านสามารถเข้าร่วมการได้ตั้งแต่วันที่1กันยายนอย่างเงี้ยนะครับก็นับไปนะครับนะ14วันนะเป็นสิ่งที่ควรรับทราบด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แค่นะครับคนใหม่เนาะ คนเก่าเนี่ยนะครับผมท่านก็รอนะครับในส่วนของวันที่19สิงหาคมอันนี้ก็จะมี SMS นะครับไปให้ท่านเนี่ยกดยืนยันรับสิทธิ์นะเมื่อยืนยันรับสิทธิ์แล้วก็สามารถเติมเงินแล้วก็ใช้สิทธิ์นะครับก็ใช้ครั้งแรกนะก่อนวันที่14กันยายนนะครับผมอันนี้ก็แจ้งให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับแล้วก็นะครับวันที่31ตุลาคมนะก็จะสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟส5ก็เป็นการอัปเดตภาพประมาณนี้นะครับในส่วนของโครงการครึ่งเฟส5เนี่ยก็จะได้รับ800บาทนะครับตลอดระยะเวลาโครงการนะก็คือเดือนละ400บาทนะครับนี่คือทางด้านของภาครัฐสนับสนุนให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมนะครับเงินของรัฐ800เงินของเราที่เติมไปเนี่ยนะครับผม800ก็สามารถใช้นะครับในโครงการได้ 1,600 บาทเลยอันนี้ก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับผมนะส่วนใครที่นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับนะก็สามารถที่จะมาแบ่งปันแล้วก็พิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้ในการอัปเดตข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องภาพประมาณแบบนี้นะครับเอาละวันนี้ก็ถือว่ามาแบ่งปันไทม์ไลน์แต่ละโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเรื่องของผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยพิเศษเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส5ด้วยภาพประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นใดก็จะมาอัปเดตกันอย่างนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ